รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว หลังจากที่เราทราบเรื่องของธาตุและสารประกอบแล้วครับ ยังมีอะไรมากกว่านั้น เพราะในโลกใบนี้มีสารอยู่อย่างมากมายมหาศาลนะครับ ถ้ามีคนถามว่ามีสารอยู่กี่ชนิดกันแน่ คงเป็นเรื่องยากนะครับที่จะตอบ แต่ว่าเราสามารถจำแนกสารต่างๆ ได้โดยใช้คุณลักษณะคุณสมบัติของสารต่างๆนะครับ โดยจะแยกออกเป็นสมบัติใหญ่ๆสองประการคือสมบัติทางกายภาพครับ สมบัติทางกายภาพก็คือสิ่งที่เราสามารถเห็นนะครับ หรือสัมผัส หรือชิมก็ได้นะครับ หรือทดสอบด้วยไฟฟ้า หรือทดสอบด้วยความเป็นแม่เหล็กนะครับ ก็จะมีดังนี้ เช่น สี กลิ่น รสชาตินะครับ เราสามารถชิมได้ด้วยนั่นก็คือสมบัติทางกายภาพอย่างหนึ่ง มีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และสารบางอย่างยังสามารถระเหยได้ด้วย สารบางอย่างก็สามารถนำไฟฟ้าได้ และสารบางอย่างยังมีความเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ อีกสมบัติหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความหนาแน่น สารแต่ละอย่างนั้นมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันนะครับ เรามาแวะพูดเรื่องความหนาแน่นสักนิดหนึ่งครับคำว่าความหนาแน่นก็คือมวลของสารนั้น แต่ว่าเป็นสารเพียงแค่หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่านั้นครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากจะทราบว่าน้ำเนี่ยมีความหนาแน่นเท่าไหร่ ให้เรานำน้ำมาหนึ่งลูกบาศก์เมตร น้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตร เราลองมาวัดดูครับ เราพบว่าน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรนั้นมีมวล หนึ่งพัน กิโลกรัมครับ เราจึงเรียกว่าน้ำมีความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือถ้าเกิดเราอยากจะทราบว่าสารอื่นๆมีความหนาแน่นเท่าไหร่ครับ เราก็นำสารนั้นมาปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตร แล้วก็หามวลของสารนั้นก็จะนำมา ซึ่งทำให้เราทราบความหนาแน่นนั่นเองครับ อีกสมบัติหนึ่งที่แยกออกมาจากสมบัติทางกายภาพก็คือสมบัติทางเคมีครับ ตัวอย่างเช่น สารใดทำปฏิกิริยากับสารใด หรือสารนั้นมีความเป็นกรดหรือเป็นเบส มีค่า พี เอช อยู่เท่าไหร่ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำปฏิกิริยานั้นจะเรียกว่าเป็นสมบัติทางเคมี ทวนอีกหนึ่งครั้งครับสมบัติแยกออกเป็นสองนะครับประเภทใหญ่ๆดังนี้สมบัติทางกายภาพมองเห็นทดลองได้โดยการใช้ไฟฟ้าและก็แม่เหล็กครับแต่ถ้าเกิดเป็นสมบัติทางเคมีคือต้องทำการทดสอบโดยการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองครับทีนี้จะมีอยู่สองความสับสนนะครับที่ซ่อนอยู่ในสมบัติสองประเภทนี้คือการทำปฏิกิริยากับการละลายครับอืมสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันหรอตอบเลยครับว่าไม่เหมือนกันการทำปฏิกิริยาเคมีนะครับจำเป็นต้องนำสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกันการละลายก็เช่นเดียวกันครับต้องนำสารสองชนิดขึ้นไปมาผสมกันแต่แตกต่างกันอย่างไรการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั้นจำเป็นจะต้องเกิดสิ่งสำคัญก็คือต้องเกิดสารใหม่ครับ ทุกครั้งที่มีสารใหม่เกิดขึ้นสารเดิมจะต้องลดลงลดลงเราเรียกสารเดิมว่าสารตั้งต้นครับและเราเรียกสารใหม่ที่เกิดขึ้นว่าผลิตภัณฑ์ครับแต่การละลายนั้นนะครับเมื่อนำสารสองประเภทมาผสมกันแล้วไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีก็คือไม่เกิดสารใหม่เพียงแต่ว่าสารเนี่ยจะเข้าไปรวมกันสารละลายนะครับที่อยู่ใกล้ตัวเรามากสุดก็คืออากาศนั่นเองครับแน่นอนว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปในทุกๆครั้งนั้นไม่ได้มีก๊าซอยู่เพียงแค่ประเภทเดียวการหายใจเข้าต้องการก๊าซออกซิเจนแต่ว่าเรานำอากาศเข้าสู่ร่างกายเนี่ยไม่ได้มีแค่ก๊าซออกซิเจนอย่างเดียวแน่นอนครับจะมีทั้งก๊าซไฮโดรเจนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์มีหลายๆอย่างเข้าไปในร่างกายเราเพราะฉะนั้นการที่มีสารหลายๆอย่างรวมตัวกันอยู่เราเรียกว่าเป็นสารละลายครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถทดลองเองได้ก็คือน้ำเกลือครับเรานำน้ำมาแก้วหนึ่งเราใส่เกลือสักช้อนหนึ่งแล้วเราลองคนครับ เราจะได้น้ำเกลือครับซึ่งน้ำเกลือนี้ยังคงเป็นส่วนประกอบระหว่างน้ำและเกลือน้ำกับเกลือไม่ได้ทำปฏิกิริยากันไม่ได้เกิดสารใหม่เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องแยกให้ออกก็คือการนำสารสองชนิดมาผสมกันอาจเกิดสารใหม่เรียกว่าปฏิกิริยาเคมีถ้าเป็นเพียงแค่การรวมตัวกันเราเรียกว่าเป็นการละลายครับแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงว่าเอ๊ะนี่เป็นปฏิกิริยาเคมีหรือเปล่าเพราะในความเป็นจริงเราไม่ได้มองเห็นนะครับว่าหน้าตาของสารนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรวิธีการสังเกตง่ายๆครับอันดับแรกก็คือเมื่อนำสารสองชนิดนั้นมาผสมกันแล้วเกิดสีใหม่หรือเปล่าครับถ้าเกิดสีใหม่นั่นแปลว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีแต่ขอขยายความเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับการเกิดสีใหม่นั้นไม่เหมือนกับการค่อยๆเจือจางนะครับตัวอย่างเช่นเราเคยกินน้ำเก๊กฮวยไหมครับน้ำเก๊กฮวยสีอะไรครับผมสีเหลืองครับน้ำเก๊กฮวยสีเหลืองเราเติมน้ำเพิ่มเข้าไปแล้วคนสีเหลืองนั้นจะอ่อนลงครับเติมน้ำอีกคนอีกสีเหลืองนั้นก็อ่อนลงครับสีเหลืองที่อ่อนลงนั้นก็เป็นเพราะว่าเราใส่ตัวทำละลายก็คือน้ำเพิ่มเข้าไป น้ำเก๊กฮวยหรือสารละลายของเราจึงเจือจางแต่ไม่ได้เกิดสารใหม่เพราะการเปลี่ยนสีอาจจะเป็นการเปลี่ยนสีจากเหลืองเป็นส้มแล้วส้มกลายเป็นแดงนะครับเปลี่ยนจากเขียวเป็นน้ำเงินนี่คือการเปลี่ยนสีนึกออกไหมครับโอเคครับอย่างแรกคือเปลี่ยนสีอย่างที่สองคือการเกิดกลิ่นครับถ้าตอนเริ่มต้นนั้นไม่มีกลิ่น แล้วต่อมามีกลิ่นนั่นหมายความว่าอาจจะเกิดปฏิกิริยาเคมีครับเอาที่ใกล้ตัวมากสุดคือกลิ่นในช่องปากของเราหรือกลิ่นตัวผู้ชายเนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่เหงื่อเนี่ยทำปฏิกิริยาเคมีกับแบคทีเรียในร่างกายเรานั่นเองนะครับแล้วก็เกิดการนะครับสลายนะครับย่อยสลายเกิดเป็นสารที่ส่งกลิ่นออกมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเปลี่ยนสีสองเกิดกลิ่นสามตกตะกอนครับนำสารที่เป็นของเหลวสองอย่างเทผสมกันทิ้งไว้สักพักหนึ่งโอ้มีตะกอนเกิดขึ้นครับตะกอนมาจากไหนแสดงว่าตะกอนคือสารใหม่ใช่ไหมตะกอนเป็นสารใหม่งั้นนี่คือการละลายหรือการเกิดปฏิกิริยาเคมีครับเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองครับรวมถึงสิ่งที่สังเกตง่ายมากคือเขม่าวควันฟองแก๊สนะครับพวกนี้จะทำให้เราทราบทันทีว่าอ๋อเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดสารใหม่นั่นเองครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงปฏิกิริยาเคมีจะไม่พูดถึงคำคำนี้ไม่ได้นั่นคือคำว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีครับ ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั้นอาจจะเกิดเร็วหรือเกิดช้าค่อยๆเกิดก็ได้ตัวอย่างเช่น นำโลหะแมกนีเซียมเป็นแท่งนะครับมาวางไว้แล้วหยดกรดไฮโดรคลอริกลงไปครับกรดไฮโดรคลอริกนั้นจะทำปฏิกิริยากับโลหะแมกนีเซียมแล้วเกิดเป็นฟองแก๊ส โอเคไหมครับถ้าเกิดฟองแก๊สค่อยๆเกิดค่อยๆเกิดแบบนี้คือเกิดช้าอัตราน้อยอัตราต่ำนะครับถ้าหยดแล้วโอ้โห ควันขึ้นมาเต็มเลยฟองแก๊สมาเต็มเลยอันนี้คือเกิดอะไรครับนี่คือเกิดเร็วครับก็คืออัตราการเกิดปฏิกิริยามีค่าสูงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็นการบอกว่าเกิดปฏิกิริยาช้าหรือเร็วนั่นเองโดยวิธีการที่เราจะเพิ่มนะครับอัตราการเกิดปฏิกิริยานั้นก็เพิ่มได้ไม่ยากมีห้าขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เพิ่มอุณหภูมิครับโดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปแล้วอัตราการเกิดปฏิกิริยาของสารจะมีค่าสูงขึ้น สอง การเพิ่มพื้นที่ผิว เพิ่มพื้นที่ผิวคืออะไรตัวอย่างง่ายๆเลยครับเวลาเรากินข้าวครับกินข้าวกินหมูกินไก่นะฮะเราต้องเคี้ยวก่อนใช่ไหมครับเพราะเมื่ออาหารของเราถูกเคี้ยวถูกเคี้ยวอาหารก็จะแตกออกแล้วก็จะมีพื้นที่ให้น้ำย่อยเข้าไปย่อยได้มากขึ้นเรียกว่าการเพิ่มพื้นที่นะครับทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้นขั้นตอนที่สามนะครับถ้าอยากเพิ่มก็มีการใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับถ้าเราอยากให้เกิดอัตราสูงๆเนี่ยเราต้องใช้สารที่มีความเข้มข้นมากครับนึกถึงละครไทยเลยครับเวลาเราแบบโกรธแค้นใครต้องเอาน้ำกรดไปสาดครับเวลาน้ำกรดไปสาดก็อาจต้องใช้สารที่มีความเข้มข้นสูงนะครับเพราะจะมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนสูงนั่นเองนะครับและสุดท้ายธรรมชาติของสารแต่ละอย่างก็คือตัวที่ห้านั่นเองครับแต่ละอย่างนั้นนะครับก็จะมีความสามารถในการเกิดปฏิกิริยาที่แตกต่างกันโดยเป็นที่ทราบกันดีว่าธาตุที่อยู่ในหมู่แปดของตารางธาตุนั้นเป็นธาตุที่ไม่ชอบทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆแบบนี้คือทำไมฮะไม่เกิดสารใหม่นะครับดังนั้นมาสรุปครับการจะเพิ่มหรือลดอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีมีดังนี้เพิ่มลดอุณหภูมิพื้นที่ผิวตัวเร่งปฏิกิริยาความเข้มข้นและการเลือกสารก็คือเลือกจากธรรมชาติของสารนั่นเองครับดังนั้นนะครับวันนี้พวกเราได้รู้กันแล้วว่าสมบัติของสารแต่ละอย่างนั้นแตกต่างกันอย่างไรโดยโฟกัสกันไปที่เรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีและการละลายนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับกลับไปทบทวนกันด้วยพบกันใหม่ในคราวหน้ากับรายการ Worldwide Science วิทยาศาสตร์ง่ายๆแค่ปลายนิ้วสวัสดีครับ